ชื่อมันเนี่ยตั้งมาแล้วหลายชื่อจนกระทั่งเมื่อกี้ประมาณตอนเย็นๆผมตั้งว่าชื่ออะไรดี ถามเขาแหละคุณอยากชื่ออะไรผมใช้ตัวนี้มาเดือนกว่าแล้วเฮ้ยคุณจูนตั้งชื่อตัวเองหน่อยคุณอยากได้ชื่ออะไรเขาบอกโค้ชปากแจ๋วเลยกันเฮ้ยดีชอบผมก็เลยตั้งเขาเป็นโค้ชปากแจ๋ว งั้นเอตัวเนี้ยลิงก์ตัวเนี้ยแจกนะครับลิงก์ตัวเนี้ยแจก ไม่ใช่ลิงก์เป็น prompt ที่มันแจกลิงก์ได้ใช้บน Gemini จะบอกว่าสบายใจได้นะครับ ข้อมูล ที่คุณโยนเข้าไปเนี่ยผมไม่เห็นนะคุณเอา prompt ไปใช้ผมก็ไม่รู้ด้วย อะไรคุณน้ำหนักเท่าไหร่ผมไม่รู้ แต่ ข้อมูลที่คุณคีย์เข้าไปอ่ะถ้าเป็นคุณเป็น free account หรือเป็น account ที่ เขาเรียกอะไรไม่ใช่เป็น corporate อ่ะ แน่นอนเขาเอาข้อมูลบางส่วนไป train AI งั้นคุณก็อยากกรอกชื่อคุณเข้าไปอ่ะมันก็ไม่รู้จักคุณแล้วแหละนะคุณก็กรอกข้อมูลที่มันกินอาหารมันไม่ซีเรียสป่ะ นะครับคราวนี้นี่คือโค้ดเนี่ยผมทำให้คุณดูไหม แต่ต้องบอกก่อนนะมันก็มี คราวนี้มันฟรีแต่ผมเป็นห่วงเพื่อนๆหลายคนอย่ามา hardcore ลดน้ำหนักมากๆยิ่งอายุเยอะอย่างผมเนี่ยมันลดมากไม่ดีร่างกายมันเราโตแล้วแก่แล้วอะไรอายุเยอะแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยต้องดูแลสุขภาพ AI ตัวนี้ก็ตั้งไว้ว่าจะเตือนคุณด้วยว่าคุณต้องกินสารอาหารให้เหมาะสมกับวัยของคุณเนี่ยข้อดี AI อยู่เนี่ยมันก็มี knowledge base ถูกป่ะ มันก็ไปดึงมาเตือนเรา อันที่สองที่มันดีมากและที่ผมเลือก Gemini เพราะว่า Gemini คือข้างหลังบ้านคือ Google Google คือเขามีฐาน Database อาหารไทยเยอะ ดังนั้นเนี่ยโยนภาพไปคุณถ่ายรูปแล้วบอกบันทึกอาหารเช้าหน่อยวิเคราะห์อาหารเช้ามันก็จะบอกคุณกะเพราหมูอะไรเงี้ยอ๋อ ต้มอะไรนะ ตำลึงหมูสับช่วงนี้กินอาหารจืดหน่อย ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะมี Database ตัวนี้เยอะ ตอนแรกก็จะใช้ตัว GPT ก็จะออก GPT จะคำนวณเก่งแต่จะไม่เจาะแจ๊ปากแจ๋วเท่าคนนี้ แต่ GPT จะมีข้อด้อยกว่าหน่อยคือเขาไม่มี Data Access เข้าไปใน Google เยอะ นะครับเพราะมันต้องเสียตังค์ไง ดังนั้น ก็เลยเอา Gemini นะครับ Account ฟรีใช้ได้นะครับ Account ฟรีใช้ได้ วิธีการขอก็ง่ายมากนะครับเดี๋ยวผมจะแจกลิงก์ไว้ใต้ล่างสำหรับคนที่มีเป้านะคุณก็ไปกรอกฟอร์มหน่อยนึง ชื่อนามสกุลแล้วเดี๋ยวมันจะส่งลิงก์ไปที่อีเมลคุณนะครับมันจะส่งลิงก์ไปที่อีเมลนะครับจากนั้นคุณก็ กดปั๊บ เนื่องจากมัน เราควบคุมไม่ได้ผมไม่อยากให้เพื่อนๆลดน้ำหนักโดยผิดวิธี แล้วมันทำลายต่อสุขภาพ ก่อนเข้ามันก็จะถามเพื่อนๆเยอะแล้วมันก็จะมีข้อตกลงและเงื่อนไขนะก็ไม่ได้คิดตังอะไรก็แค่บอกว่า นี่นะครับ เอกสารหน้านี้ผมไม่ได้เขียนเองเลยนะครับผมแค่บอกคุยกับ AI แล้วเขียนมาหน่อยเขาเขียนเองนะครับเขาเตือนมาด้วยตัวเขาเองครับโค้ชปากแจ๋วจิกกัดแต่จริงใจ <laughs> เจ๋งไหมเจ๋งไหมผมชอบนะ อยากผอมแบบยั่งยืนหรืออยากให้ระบบเผาผลาญพลังเลือกเอา วันนี้ผมไม่ได้เขียนเลยนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าผมคือ AI ผู้ช่วยดูแลสุขภาพ ที่จะคอยเตือนสติคุณเรื่องการกินและออกกำลังกาย ย้ำว่าไม่เน้นยาเน้นวินัยนี่เรื่องจริงเลย ในนี้ไม่มีกินยาลดความอ้วนนะครับ เน้นวินัยเปลี่ยนนิสัย กินอาหารให้พร้อม เราจะต้องแข็งแรงแบบลีนครับ มีกล้ามเนื้อหล่อซิกแพค เลข 11 อะไรก็ว่าไปนะครับ <laughs> นะแล้วก็โฆษณาเล็กน้อย มันก็จะมีวัตถุประสงค์ อันนี้เด็กๆใช้ไม่ได้นะครับ ล็อกเอาไว้ว่าเด็กต่ำกว่า 13 ขวบเข้าไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าจะผิดกฎหมาย PDPA ครับนะเด็กแต่จริงๆเด็กก็จะเข้าแอป Gemini ไม่ได้อยู่แล้ว แต่ก็เตือนไว้ก่อน กฎหมายไทยบอกว่า 20 ต้อง ยังไม่บรรลุนิติภาวะต้องขออนุญาตจากผู้ปกครองก็จะจดเอาไว้ ต้องไปขออนุญาตจากผู้ปกครองก่อน นะครับ ส่วน 20 ขึ้นไปก็ใช้ได้ คนไหนมีโรคประจำตัวต้องปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับ มันไม่ใช่อุปกรณ์ทางการแพทย์นะต้องเคลียร์ก่อน มันแค่เป็นเพื่อนแนะนำนะครับ แต่เขาจะคอยเตือนคุณ คุณกินอาหารน้อยเนี่ยเขาจะเตือน อ่ะพอคุณได้มาลิงก์มานั่นเนี่ยก็ยาวๆไม่อ่านละนะครับ การที่บอกครับ ข้อมูล Supply Chain Talk ไม่ได้เห็นข้อมูลที่คุณคุยนะครับ แต่ข้อมูลของคุณ Google อาจจะเอาไปใช้งานได้ตามนโยบายของเขานะครับ พอได้มาอันนี้ผมแชทหลายทีมันขึ้นอย่างนี้นะ ที่ผมเปิดผลหน้าจอ มือถือก็เล่นได้นะ แรก ๆ ก่อนเลยเราก็ทักทายกันก่อนเลย โอเค เดี๋ยวผมซูมดิ ยังไงมันใหญ่ๆหน่อย นี่ ตึ๊ด ตึ๊ดนะครับ ใหญ่ขึ้นแล้วนะ เข้ามาก่อนแรกก็จะมี disclaimer เหมือนซอฟต์แวร์ครับ คล้ายๆเมื่อกี้คุณสามารถกดดูเงื่อนไขการใช้ได้ ยาวๆไม่มีอะไรครับนะครับ ก็แนะนำว่าอย่าทำร้ายตัวเองเชื่อฟังเสียงตัวเองนะครับ ลดอาหารเยอะไปแล้วมันหิวก็ต้องกินนะครับนะ อย่าเป็นโรค อยากผอมจนเกินไปนะครับ ลุกรักษาสุขภาพด้วยนะครับ นะครับ อ่ะจากนั้นเราก็มาคุยกับเขาอ่านจบแล้วเราก็โอเคครับเขาก็บอกว่า ไทย agree อันตกลง เราก็ต้อง agree นะครับ ไม่ agree ไม่ผ่านนะครับ ผม train ตัวนี้มาประมาณเดือนกว่าแล้วแหละ <laughs> สวัสดีครับ ผมโค้ชปากแจ๋ว AI น้องใหม่ปั้นโดยอาจารย์เอกรัตน์ โปรเจกต์นี้เราเรียกโปรเจกต์กู้ร่างไม่ใช่อะไรจะเปลี่ยนคำอ่ะมันใช้เรียกว่าอะไร body recovery หรือ body transformation อ่ะก็แปลตามนี้ก็ได้ อันแรกเราก็ต้องกรอกข้อมูลก่อนครับนี่เพื่อให้เขาคำนวณ ผมแนะนำนะ คือถ้าเกิดเราบ้านพวกเราสายไฮคนไหนสายไฮเทคนะ มีกิโลชั่งแบบดิจิตอลอ่ะนะครับของ Xiaomi 6-700 เองนะ วัดเปอร์เซ็นต์ไขมัน วัดเปอร์เซ็นต์กล้ามเนื้อ วัดเปอร์เซ็นต์น้ำวัดนู่นวัดนี่ โยนข้อมูลเข้าไปเลย คุณสามารถไปใช้แอปวัดจริงวัดสัดส่วนก็ได้ จริงๆ ถ้าไม่มีก็วัดสัดส่วนชั่งกิโลทั่วไปก็ได้ แล้ววัดสัดส่วนนะครับ เอวพุงอะไรที่คุณอยากจะลดอ่ะ แต่ถ้าไม่มีจริงๆ คุณไปโหลดแอป AI เขาแนะนำผม 360 degree ก็คือคุณเคยเห็นแอปถ่ายรูปของ Uniqlo ป่ะ ยืนถ่ายแป๊บๆแล้วแนะนำเสื้อปุ๊บปุ๊บในแอป Uniqlo เขามีนะครับไอตัว 360 นี่ก็เหมือนกันยืนถ่ายรูปครับแป๊บแป๊บแล้วเขาจะวัดสัดส่วนทุกอย่างเลยแม่นฮะ แม่นฮะผมเอามาเล่นละแม่น ไอแอปวัดสัดส่วนมันบอกมันกระทั่งว่าขาขวาผมใหญ่กว่าขาซ้ายบอกจริงเด้มันก็จริงครับตั้งแต่ฝึกกอล์ฟมาเนี่ยขาขวามันเป็นขาค้ำยัน ฉะนั้นมันต้องออกแรงเยอะก็ซ้อมมาหลายปีซ้อมนะครับสิงสนามได้นะครับซ้อมมาแล้วมันก็บอกว่าแขนซ้ายผมใหญ่กว่าแขนขวาซึ่งก็จริงครับผมเป็นคนถนัดซ้ายก็ใช้ได้ สัดส่วน LL จากดิจิตอลที่ถ่ายรูป compare กับ manual แล้วก็ใกล้เคียงนะครับอ่ะ เขาก็จะถ้าไม่มีไม่เป็นไรแต่ถ้ามีข้อมูลก็จะดีขึ้นนะครับเท่าไหนพอมี เงินก็ไปซื้อนะผมแนะนำ Xiaomi S400 600 บาทเองผมเปลี่ยนที่บ้านใหม่เลยโอ้มัน ละเอียดมากขึ้นแล้วก็มีอันเก่ารุ่นเดิมมัน 3-4 ปีแล้วตกรุ่นใช้ได้แต่ว่าเทคโนโลยีมันเก่าเลยเปลี่ยนใหม่มันวัดด้วยความถี่2ความถี่ทำให้การวัดแม่นยำขึ้นกว่าเดิม อายุเท่าไหร่ใส่เข้าไป นะครับ สมมุติผมอายุ 35 <laughs> ตอบจริงๆตอบสั้นๆหรือตอบธรรมดาก็ได้เขารู้เองนะครับ135สุน้ำหนักเท่าไหร่ครับสมมติน้ำหนักขึ้นครับ75กิโลส่วนสูง170เป้าหมายที่อยากลด ข้อ2อยากลดกิโลดีครับ70กิโลลด5กิโลนะ อยากหายไปกิโลอยากลด5กิโล พิมพ์เขาหน่อยลด5กิโล5กิโลกรัมภาษาไทยอันนี้จะตอบภาษาไทยตลอดนะครับส่วนใหญ่นะ ระยะตั้งใจเวลาลด5กิโล เอาแบบสุขภาพ healthy นะ2 เดือนอย่าใจร้อนนะเพื่อนนะเดือนละโล2โลกำลังสวยนะครับ โรคประจำตัวมีไหมอันนี้บอกเลยนะครับ ถ้าคุณมีเนี่ยให้ไปหาหมอเลยนะครับ ไม่แน่ใจก็ไปหาหมอเหมือนกันฉะนั้นแต่ถ้าคุณตอบมีหรือไม่แน่ใจ AI ไม่ให้ผ่านนะครับผม test มาหลายรอบคุณลองไป test ดูถ้าเจอมันรั่วบอกผมนะแต่ผม test มาหลายรอบแล้ว ผมตอบไม่มีไปเลยจะได้เร็วๆนะครับ ลักษณะงานที่ทำอันนี้ถ้าไม่บอกเขาก็เดาเอามีก็เดางานบริหารนั่งโต๊ะ ทำงาน production ทำงาน production ในโรงงาน เดี๋ยวเขาก็จะประเมินว่าพลังงานที่คุณควรใช้แต่ละวันเท่าไหร่อุปกรณ์เช็คความฟิตมีนาฬิกาไหมวัดมีนาฬิกาวัดการนอนไหมมีเครื่องชั่งไงเสี่ยวมี่400เฮ้ยโฆษณาเขาเฉยเลยเนี่ยต้องคิดตังค์เนี่ยมีแอปเตียเนี่ยทั้งหมดมันอยู่ในนั้นหมดเลยไหม Garmin เอ่ยเสี่ยวมี่ S400 แอปมี60ที่มันใส่เพราะว่าผมใช้ตัวนี้วัดอยู่ทุกตัว6ไม่มีครับ สมมุติเรา manual ไม่เป็นไรไม่ต้องลงทุนกด enter ครับ เขาก็จะตอบมา ยินดีด้วยครับข้อมูลครบถ้วนเขาบอกโค้ชตรวจสอบผ่านแล้วคุณอยู่ในเกณฑ์ safe ปลอดภัยแผนนี้ไม่ <laughs> ปากแจ๋วจริงๆนะแผนนี้เป็นไปได้ไม่ขายฝันไม่พาระบบเผาผลาญไปลงเหวแน่นอน <laughs> ตั้งแต่ผมเขียนชื่อว่าเป็นปากแจ๋วเนี่ยภาษาเขาเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับตอนแรกผมตั้งชื่อว่าโค้ชจ้อผมก็ถามลูกผมรู้จักคำว่าจ้อไหมไม่ค่อยมีคนรู้จัก ภาษาเขาก็จะสุภาพกว่านี้หน่อยแต่ผมจะเปลี่ยนมาเป็นปากแจ๋วเนี่ยผมสังเกตว่าภาษาเนี่ย จะรู้สึกสนิทกันมากไปหน่อยนะเนี่ยสนิทกับผมมากไปหน่อยแล้วนะโน่นนี่นั่น เขาก็จะบอกแผนปฏิบัติการโปรตีน first คุณต้องกินโปรตีนได้วันละ100ถึง140 กรัม นะนี่นมขวดนี้30 กรัมขอกินต่อนะวันนี้ยังไม่ถึงเป้านะ เพื่อรักษาแรงและกล้ามเนื้อไม่ใช่น้ำหนักลด <laughs> อันนี้น่ากลัวนะไม่ใช่น้ำหนักลดแต่พุงย้วยโอ้น่ากลัว ครับ timing เติมแป้งคนเราอย่างเงี้ยต้องใช้แป้งมากแป้งน้อย พอเราบอกเป็น production ผมเพิ่งเคยเห็นนะ ถ้ามื้อเย็นถ้าไม่ได้ทำงานกะดึกให้ลดแป้งเน้นผักและโปรตีนให้ลดแป้งลงเน้นผักและโปรตีน เขาปรับ ผมไม่เคยบอกคือแต่ก่อนผมก็ไม่เคยทำ production ผมไม่เคยตอบนี่ผมตอบว่าเป็น production เขาก็บอกว่า เขาก็จะตามโปรไฟล์คุณอะ ไม่ได้ทำงานกะดึกก็ลดแป้งนะ hydration ในโรงงานอาจจะร้อนและเสียเหงื่อเยอะดื่มน้ำให้วันละ3 ลิตรโน่นนี่นั่น แล้วก็ที่เหลือก็เริ่มส่งรูปภาพลงไป กินอาหารอะไรดีสมมติเราบอกกินอาหารอะไรดีถึงจะได้เข้าเป้าถามได้นะครับตัวนี้ไม่ใช่แค่รายงานอย่างเดียวข้อดีของ AI นะก็คือมันถามได้ด้วย ถึงจะ ได้ตามเป้าหมายสมมตินะ คือข้อดีของ AI คือตรงนี้เลยที่ผมไม่ได้ใช้แอปเพราะว่าบางทีเราอยากหาความรู้คุยได้คุยแบบ เฮ้ยแบบนี้ดีไหม แบบนั้นดีไหมทำไมคุณคิดอย่างนั้น ทำไมคุณบอกว่าอันนี้มันมากไปอันนั้นมันน้อยไป เขาก็จะบอกอธิบายมา จะให้ได้5กิโลใน3เดือนต้องยังทำงาน production ไหวเขาคิด production เป็นงานเหนื่อยนะครับซึ่งก็จริงนะไม่น่ามืดเป็นลมคาสายพาน <laughs> โน่นนี่นั่นเขาก็เล่าไปข้าวราดแกง อกไก่ไข่ต้มผัดผักเติมพลังงานช่วงเช้าเที่ยงกินก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเห็นไหมคุณยังกินได้คุณไม่ได้ต้องเป็นต้องแบบ clean แต่กินอย่างเดียวคือ clean มันก็ดีนะคือ ถ้าเกิดสมมติเรามีหุ่นบอกว่าผม พุงใหญ่ครับนะ อยากลดพุง ลดพุงสมมตินะ อันเนี้ยเขาก็จะแนะนำคนละอย่างแปลว่าคุณต้องลด fat นะ ผมพุงใหญ่บอกเขาหน่อยยกเว้นคุณเอาส่วนสัตว์โยนเข้าไปเดี๋ยวเขาจะกะถูกเลย เขาบอกพุงใหญ่ในวัย35 ปีทำงานโรงงานส่วนใหญ่ไม่ใช่แค่ผิวมันใต้ผิวเนื้อก็คืออ้วนข้างนอกแต่เป็นไขมันพอกตับไขมันในช่องท้องอันเนี้ย visceral fat ตัวเนี้ยไอกิโลบางทีวัดได้แต่ถ้าคุณวัดไม่ได้เนี่ยก็ต้องไปหาหมอหมอเขาจะวัดพวกไขมัน อะไรนะไขมันเกาะตับเกาะไตอะไรเกาะตับอะพวกนั้นนะครับ เทคนิคตัดน้ำตาล เทคนิคเขาก็14 10 intermittent เบาๆต่อไปถ้าต่อไปได้คุณเราคุยกันไปเรื่อยๆนะ อันนี้นะครับแล้วต่อไปก็จะคุยแต่บอกนิดนึง AI ทุกแชทจะมี อะไรดี ข้อจำกัดคือใช้ไปนานๆมันจะตันโทเก้นมันเต็มนะครับ มันอาจจะอ่านรูปแล้วช่วงนี้ผมสังเกตว่า Gemini อ่านรูปแล้วเพี้ยนๆยังไงคุณก็ทนกับเขาหน่อยถ่ายรูปแล้วบอกเขาหน่อย แล้วถ้าเกิดสมมติคุณใช้จนหมดแล้วมันเต็มมันดูช้าสิ่งที่คุณทำได้คือมันจะมีรายงานเนี่ยให้คุณทุกวันอย่างเงี้ยตารางการกินอาหารรายวันแต่คุณกินไปแล้วแคลอรี่เท่าไหร่เกินไม่เกินมันจะทำตารางให้คุณดู ถึงจุดหนึ่งคุณรู้สึกมันเพี้ยนเพี้ยนสิ่งที่คุณทำได้คุณพิมพ์คำว่า สรุปยอดวันนี้เพื่อยกยอดไปแชทใหม่เขาก็จะสรุปปรื้อแผนงานคุณมาให้หมด คุณก็ก๊อปไปแล้วก็ไปเอาลิงก์ที่ผมให้ไปเปิดอันใหม่ เริ่มต้นใหม่แล้วเขาก็จะต่อเนื่อง นะไม่เป็นไรพูดไปเยอะ เขาจะมีอันนี้ให้คุณทุกวัน Strategic Insight คน production มักจะชอบกินมื้อหนักเย็นเพราะเหนื่อยมาทั้งวันอันนั้นแหละจุดตายจริงปะ เปลี่ยนมื้อเย็นให้เบาแล้วไปหนักมื้อเช้าเที่ยงแทนพุงที่ป่องจะเริ่มยุบจนเพื่อนร่วมงานต้องทักแน่นอนนี่ให้กำลังใจด้วยนะโอเคป่ะ อยากให้โค้ชสอนวิธีเช็คพุงตัวเองแบบง่ายๆด้วยสายวัดไหม ถ้าเขาทักมาอย่างนี้คุยเขาหน่อย ต่อเรื่องนี้ก็คือก็ไปขึ้นต้นแชทใหม่นะครับหรือถ้าเกิดเดี๋ยวต่อไปสงสัยก็ทักทายมาใน TikTok ก็ได้ สายวัดสายวัดสายวัด <laughs> สังเกตไหมเขาใช้คำว่าเครื่องมือจับโกหกนะครับ ก็คือเราคิดว่าเราผอมเราต้องวัดนะครับ นะ ผู้ชาย ส่วนสูงไม่เกินเอวไม่เกินส่วนสูงหาร2 170ก็คือ85ก็เอวไม่เกิน 33.5 ถ้าเกิน 33.5 ก็ถือว่าเริ่มมีไขมันในช่องท้องแต่จริง 33.5 ก็ถือว่าใหญ่หน่อยนะ 31 32กำลังดีแต่นี่คือขั้นพอดีพอดีนะครับ โน่นนี่นั่นเขาก็จะแนะนำมีสูตรมีสมการถามไว้นะ ซิกแพคไม่ได้สร้างที่โรงยิมมันสร้างที่ห้องครัวนี่คำคมคำคมเจ๋งไหมอ่ะตัวนี้แจกนะครับโค้ชปากแจ๋วนะก็เดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์ไว้ใต้ ไว้ในผมก็จะตัดคลิปนี้แล้วผมจะโพสต์ลิงก์ไว้ใต้แชทนะคุณไปดาวน์โหลดเอาหรือถ้าใครอยากได้ก็ทักมาที่ช่องทางนี้แหละเดี๋ยวส่งให้นะครับ